สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Rungarun style เช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นข่าวสารสาระอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปเลยครับ
เปิดแล้ว เราเที่ยวด้วยกัน รอบ 3 จำนวน 2 ล้านสิทธิ์ ลงทะเบียนเลย โครงการเราเที่ยวด้วยกัน รอบ 3 เปิดลงทะเบียนแล้ววันนี้สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนกับโครงการจำนวน 2 ล้านสิทธิ์ ผ่านเว็บไซต์ www.raothiewduaykan.com ส่วนผู้ที่เคยลงทะเบียนแล้วในรอบที่ 1 และ 2 ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ สามารถใช้สิทธิห้องพักคงเหลือต่อไปได้ โดยเริ่มจองโรงแรมที่พักได้ตั้งแต่วันที่ 8 เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2564 ถึงวันที่ 24 เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2565 สำหรับโครงการเราเที่ยวด้วยกัน รอบ 3 รัฐสนับสนุนค่าโรงแรม 40% ไม่เกิน 3,000 บาทต่อห้องต่อคืน สนับสนุนคูปองอาหาร 600 บาทต่อคืน และสนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบิน 40% ไม่เกิน 2,000 บาทหรือ 3,000 บาทตามเงื่อนไขของแต่ละจังหวัด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจไทยคู่ฟ้า